คนที่ไปสืบข่าวเกี่ยวกับสตรีใต้ผ้าคลุมที่เคยทำร้ายองค์ชาย นางรู้จักกับพ่อบ้านของหอหนึ่งโลกา ดีเลย ในที่สุดก็มีข่าวของนางแล้ว ข่าวนี้น่าเชื่อถือหรือไม่ มีการสืบอยู่หลายวัน เชื่อถือได้แน่นอนพะยะค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ในที่สุดข้าก็มีเบาะแสของนางแล้ว ข้าจะไปหาท่านหลงเจิง พ่อบ้านของหอหนึ่งในโลกา องค์ชาย พระองค์ไม่จำเป็นต้องเสด็จไปเองหรอกพะยะค่ะ ให้ข้าไปพบเขาเถอะ ข้าต้องไปพบท่านหลงเจินด้วยตัวเอง และเจ้าก็ไม่ต้องตามมา งั้นพระองค์ต้องระวังตัวนะพะยะค่ะ อูหยิน เจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้ว แค่พ่อบ้านคนเดียว เจ้าคิดว่าเขาจะทำอะไรข้าได้ หม่อมฉันไม่กล้า องค์ชายทรงปรีชาและจะเอาชนะพ่อบ้านคนนั้น และหาคนรักคนนั้นได้ คนรัก ไม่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 ถึงหาคนพิเศษคนนั้นสตรีใต้ผ้าคลุม อย่าละพูดผิดไปแล้ว เฮ้ถ้าความพยายามนี้เรียกว่าความรัก องค์ชาย ท่านทำเช่นนี้กับข้า เป็นความพยายามที่มากเกินไปหรือเปล่า หรือว่าท่านป่วย ท่านต้องให้หมอมาดูอาการหรือไม่ องค์รัชทายาท ทำไมตอนนี้ข้าถึงได้คิดถึงแต่องค์รัชทายาท ข้าจะต้องรู้ให้ได้ องค์ชาย ประตูอยู่ตรงนี้ หอหนึ่งในโลกา ไม่รู้ว่าทำไมนายท่านถึงได้ให้ข้าตามหาสตรีที่มีความสามารถด้านการต่อสู้แล้วนี่ข้าจะทำอย่างไร หลงเจิน เรื่องนี้เจ้าจะต้องทำเรื่องนี้ให้ข้า เจ้ามาหาใคร หลงเจิน เจ้าตามหาใคร บอกให้ข้าฟังได้ไหม องค์ชาย หลงเจิน ข้าถามเจ้า เจ้ารู้จักกับสตรีใต้ผ้าคลุมที่มาจากเมืองตงซูหรือไม่ ผู้หญิงจากตงซูมีมากมาย ข้าไม่สามารถรู้จักได้หมด คนเดียวที่ข้าอยากรู้คือสตรีใต้ผ้าคลุมที่ทำร้ายข้าแล้วหนีไปคนนั้น รีบบอกมาว่านางอยู่ที่ไหน ไม่เช่นนั้นเจ้าต้องถูกลงโทษ โทษฐานช่วยเหลือผู้ร้าย ทางที่ดีที่สุดก็คือหนี หลงเจิน เจ้าหนีไม่รอดหรอกกลับมานะ ตอนนี้น่าจะหนีรอดแล้ว ต้องรีบติดต่อกับนายท่านมู่หลงซือบอกว่าองค์ชายมาที่นี่ ถนน พ่อบ้านหลง คิดจะหนีหรือ ว้าย องค์ชาย ท่านตามมาได้อย่างไร ข้าเรียนรู้วิชาเจียงหู การตามคนก็เป็นแค่เรื่องเล็ก พ่อบ้านหลง รบกวนท่านไปที่ตำหนักของข้าหน่อย หากท่านพูดความจริง บอกความจริงของสตรีใต้ผ้าคลุม เจ้าก็ไม่ต้องลำบาก ข้าเดินเองได้ปล่อยข้าเถอะ ซื้อ ถ้าข้าสามารถรู้ความลับของสตรีใต้ผ้าคลุมได้ เจ้าจะบอกความจริงที่กับข้าสักครั้งได้หรือไม่ พ่อบ้านหลงพูดมาสิ สตรีใต้ผ้าคลุมที่ทำลายข้าเป็นใคร ทำไมเจ้าต้องสืบหานาง หากเจ้าพูดเบาะแสให้ข้า ข้าก็จะไม่ทำอะไรเจ้า แน่นอนว่าหากว่าเจ้าปิดบัง คุณชายหลง ข้าจะทำกับเจ้าเหมือนกับถ้วยชานี้ น่ากลัวใช้มือบีบถ้วยชาจนแหลกเป็นผง ข้าพูด ข้าพูดทุกอย่าง ความจริงแล้วสตรีใต้ผ้าคลุมอยากจะขโมยดาบมรดกของหอหนึ่งในโลกา ดังนั้นนายท่านจึงให้ข้าสืบหานาง ของมีค่ามีอยู่มากมาย ทำไมต้องอยากได้ดาบนั้นด้วย ดาบนั้นเป็นของมีค่าของตงสู่ ข้าเดาว่าสตรีนางนี้อาจจะเป็นคนของตงสู่ เรื่องนี้ข้ารู้มานานแล้ว ข้าต้องการรู้ร่องรอยของนาง องค์ชาย ท่านบอกว่าสตรีนางนั้นได้ลอบสังหารพระองค์ ความจริงแล้ว การที่พระองค์จะตามหาเขาเองก็คงจะไม่ยาก เจ้าพูดอะไรนะ เป้าหมายของนางชัดเจนมาก คือนางต้องการปลิดชีวิตขององค์ชาย แต่ตอนนี้นางก็มีดาบมรกต นางจะต้องมาหาองค์ชายอีกแน่พะยะค่ะ งั้นหรือ ดาบเล่มนี้หรือ ข้าเฝ้ารอการปรากฏตัวของนาง ไปตายซะ พูดถึงก็มาเลย ให้ตายเถอะข้าจะต้องตัดหัวเจ้าให้ได้ ไม่เจอกันนาน วิชาเจ้าดูอ่อนไปมากเลยนะ ร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไปมาก และดูเยือกเย็นมากเลยนะ แต่วิชาการต่อสู้ของเจ้าข้าข้ามไม่ได้หรอก อ่ะ ทำไมเจ้าต้องพยายามที่จะฆ่าข้า เจ้าเป็นใครในตงสู่ ฮึ วันนี้ข้าฆ่าเจ้าไม่ได้ ข้าก็ไม่ให้เบาะแสอะไรกับเจ้า แย่แล้ว นางกำลังจะฆ่าตัวตาย เดี๋ยว ยานี้แรงมาก นางตายแล้ว ข้ามาที่นี่เพื่อแจ้งคำบัญชา ก็กลายเป็นพยานคนตาย องค์รัชทายาท หรือว่าเจ้าไม่ใช่นางจริงๆหรือ นี่ไม่ใช่สตรีใต้ผ้าคลุมหรือ องค์ชายตามหานางด้วยพระองค์เองเลยหรือ ข้าพยายามตามหาเจ้า เพราะคิดว่าเจ้าคือมู่หลงซือ แต่เจ้าไม่ใช่ องค์ชายศพนี้ส่งมอบให้ท่านเฉินไปพิสูจน์เถอะ นางตายแล้ว องค์รัชทายาทอยากทำเช่นไรก็เรื่องของท่านเถอะ ชินหลัวรีบกินยาแก้พิษนี่เสีย ห้องเก็บศพของศาลฎีกา พวกเจ้าวางศพนางลงตรงนั้นแล้วออกไปซะ พวกเราจะไปเรียกท่านเฉินมาตรวจสอบดูพะยะค่ะ <coughs> ศพนี้สำคัญต่อคดี ข้าจะเป็นคนพิสูจน์เอง แล้วข้าจะบอกกับท่านเฉินเอง องค์รัชทายาทให้ความสำคัญกับคดีนี้มาก ถือเป็นเรื่องดี ขอบพระทัยพะยะค่ะองค์รัชทายาท ในที่สุดก็ไปจนได้ ชินลั่ว ขอบใจเจ้ามากนะ ชินลั่ว ความจริงหม่อมฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพระองค์จึงต้องการให้องค์ชายคิดว่าสตรีใต้ผ้าคลุมไม่ใช่พระองค์ องค์ชายรู้ว่าสตรีที่พยายามฆ่าเขาตายแล้ว แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะวางมือจากพระองค์ เพียงแค่สตรีใต้ผ้าคลุมตายต่อหน้าเขา ความพยายามที่เขากลับทำไม่ได้ในสิ่งที่เขาอยากได้ นั่นเป็นการทำลายเขาหนักที่สุด ฉินลั่ว เจ้าต้องจำเอาไว้จะฆ่าคนต้องแทนใจดำด้วย อีกอย่างข้าไม่อยากจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับมู่หลงอยู่อีกต่อไป ข้าจะต้องตัดความสัมพันธ์กับเขาให้หมด การแกล้งตายวันนี้คือการฆ่าตัวเองในอดีต ฝ่าบาททรงคิดรอบคอบมาก มามากเพคะ หม่อมฉันคิดไม่ทันจริงๆ ข้าจัดการให้คนเอาศพผู้หญิงมาส่งแล้ว เพื่อมาเป็นตัวตายตัวแทนของเจ้า เจ้ารีบออกไปเถอะ อย่าทิ้งร่องรอยอะไรไว้ วางใจเถอะเพคะฝ่าบาท หลังจากที่ฉินลั่วออกไป ฝ่าบาทสตรีนางนี้ตายเพราะยาพิษทำให้ใบหน้าของนางถูกทำลายไปด้วย หม่อมฉันเอามาส่งตามคำสั่งพะยะค่ะ ดีมาก เพียงแค่นี้ เพียงแค่มีศพมาแทนที่ก็สามารถหลอกทุกคนได้แล้ว กลางดึกตำหนักตะวันออก องค์ชายมาหาข้ากลางดึกด้วยเหตุอันใด ฝ่าบาทข้าตรวจสอบศพดูแล้ว ท่านไม่มีอะไรอยากจะพูดกับข้าหรือ ทำไมองค์ชายถึงกลัวเช่นนี้ ท่านกำลังโศกเศร้าและสตรีใต้ผ้าคลุมของตงสู่นั่นหรือ องค์ชาย คนเราตายแล้วฟื้นไม่ได้หรอกนะ ท่านจะคิดถึงนางเท่าไหร่นางก็ตายไปแล้ว ฝ่าบาทที่ข้าตามหาสตรีนางนั้นมาตลอดก็เพราะเป็นการแสดงให้เห็นว่า มือสังหารคนนั้นใช่ท่านหรือไม่ มือสังหารจากตงสู่จะเป็นข้าได้อย่างไร เรือนร่างการต่อสู้ความแน่วแน่ในสายตาและยังพยายามหลบข้าก็เหมือนกัน ข้าไม่ได้เข้าใจผิดเป็นแน่ วันนี้ข้ารู้แล้วว่าท่านคือนาง นางก็คือท่าน คนที่ข้าคิดถึงมาโดยตลอดคือท่านมู่หลงซือ อูหยิน ทหารของข้าเห็นว่าฉินลั่วทิ้งหน้ากากนี้ แสดงว่าสตรีใต้ผ้าคลุมนั้นแกล้งตาย ซือ ท่านจะหลอกข้าไปถึงเมื่อไหร่ ทำไมท่านไม่ยอมรับว่าท่านคือสตรี องค์ชาย ท่านไม่เข้าใจ ประชาชนของเป่ยหยาน ไม่ ท่านพ่อของข้าไม่ต้องการองค์รัชทายาทที่เป็นสตรี องค์ชาย ทุกอย่างที่ข้าทำคือการมีชีวิตเพื่อเกียรติยศเท่านั้น สื่อ ท่านกลัวอะไรกันแน่ ท่านไม่มีเรื่องที่กลัวบ้างเลยหรือ ข้าดูเหมือนว่าจะมีทุกอย่างแต่ก็ไม่มีอะไรที่สูญเสียอีกแล้ว บางทีสิ่งที่ข้ากลัวก็คือท่าน หากข้าจากโลกนี้ไป ท่านก็จะโดดเดี่ยวอยู่บนโลกนี้เพียงคนเดียว องค์ชาย อย่าทรงคิดว่าพระองค์ทรงสำคัญถึงเช่นนั้น ให้เวลาข้าอีกหน่อย ข้าจะต้องทำให้เป้าหมายของท่านบรรลุ ถึงตอนนั้นข้าจะมอบอำนาจทุกอย่างให้กับท่าน อย่าหลอกข้าเหมือนกับที่ท่านหลอกผู้หญิงคนอื่น ข้าไม่เชื่อ ได้ฝ่าบาท ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ข้าจะต้องทำให้ได้ พรุ่งนี้ข้าจะไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ทูลความคิดของข้าเพื่อคืนอิสระให้องค์รัชทายาท ท่านบ้าไปแล้วหรือ ตัวตนของข้าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามของราชวงศ์ หากท่านทูลท่านพ่อก็เหมือนกับฉีกพระพักตร์ฮ่องเต้ต่อหน้าทุกคน ท่านพ่อต้องคิดว่าข้าตั้งใจที่จะเปิดเผยความจริง ถึงตอนนั้นข้าต้องตายเป็นแน่ มู่หลงอยู่ เจ้าอยากตายก็อย่าดึงข้าไปตายด้วยสิ ฝ่าบาทท่านเป็นห่วงข้าหรือ ไม่ ข้าทำทั้งหมดเพื่อตัวเอง <laughs> ท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้า ข้ามีวิธี หัวของข้าจะเก็บไว้ให้ท่านมาจูบ ท่าน ข้าจะทำให้ฮ่องเต้รู้ว่าเสือคำรามยุ่งไม่ได้ มู่หลงอยู่ท่านพูดให้ชัดเจนก่อนนะ ให้ตายเถอะมู่หลงอยู่พูดแค่ครึ่งเดียว นี่เขาคิดจะทำอะไรกันแน่ วันต่อมาห้องโถง องค์ชายเจ้าต้องการพบข้าด้วยเหตุอันใด ฝ่าบาท หลายวันมานี้หม่อมฉันปิดคดีได้หลายคดีเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง หม่อมฉันขอถวายดาบเล่มนี้ให้ฝ่าบาท ดาบเล่มนี้รูปร่างดูดีและเหมาะที่จะเป็นดาบสังหาร ใครเป็นคนทำหรือข้าจะตอบแทนเขา ฝ่าบาทชอบดาบของเจ้า ยังไม่เข้ามารับคำชมอีก คารวะฝ่าบาท ช่างทำดาบซูเสี่ยวเสี่ยว นางเป็นสตรี พะยะค่ะ พูดบ้าอะไร สตรีจะทำดาบที่ดีเช่นนี้ได้อย่างไร เจ้ากล้ามากที่หมิ่นเกียรติของข้า หม่อมฉันเป็นคนทำเองนะเพคะ ถึงแม้หม่อมฉันต้องตาย ดาบก็ยังเป็นดาบที่หม่อมฉันทำขึ้นมา พ่อของข้าเป็นช่างตีเหล็กที่ไม่มีชื่อเสียง หม่อมฉันเห็นพ่อตีเหล็กทุกวัน ในวันเข้าข้าจึงเริ่มเรียนรู้วิชาจากท่านพ่อ ฝ่าบาทท่านพ่อของหม่อมฉันตายแล้ว เขามีเพียงหม่อมฉันที่เป็นลูกสาว หม่อมฉันไม่อาจใช้ให้วิชาของท่านพ่อสูญหายไป ดังนั้นหม่อมฉันจึงร่ำเรียนอย่างหนักจนมีฝีมือเพียงนี้ สตรีไม่มีความสามารถนั้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่เจ้ากลับทำตัวเป็นเช่นบุรุษเจ้าไม่อายฟ้าดินหรือ ฝ่าบาท พระองค์ชื่นชอบดาบเล่มนี้ แต่พระองค์ทิ้งมันเพียงเพราะว่าถูกทำโดยสตรี หากเหล่าประชาชนรับรู้เรื่องนี้ พระองค์คิดว่าพวกเขาจะคิดอย่างไร ทำไมฝ่าบาทจึงทรงกลัวสตรียิ่งนัก หรือว่าพระองค์กลัวใคร ข้าเป็นฮ่องเต้ของแผ่นดินนี้ ข้าไม่เคยกลัวใคร พอแล้วให้รางวัลเป็นทองหมื่นชั่งให้ซูเสี่ยวเซียงออกไปได้แล้ว ข้าอยากจะพักผ่อน ขอบพระทัยฝ่าบาท ฝ่าบาทพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าผู้นำที่ฉลาดจะสามารถทำให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขได้ หวังว่าวันข้างหน้าฝ่าบาทจะยังทรงปรีชาเหมือนเช่นวันนี้ ไม่ว่าจะชายหรือหญิง ให้ตำแหน่งอำนาจแก่ผู้ที่มีความสามารถเช่นนี้ เป่ยแยนกัวก็จะอยู่อย่างเป็นสุข เขาพูดเหมือนรู้อะไรบางอย่าง หมายถึงอะไรกันแน่ หรือว่าเขาจะรู้แล้วว่า ข้ายังมีรายงานที่ต้องอ่าน องค์ชายไปจัดการคดีของสนมเซียวเถอะ ช่างเถอะ ข้าต้องรีบออกไปจากที่นี่ พะยะค่ะฝ่าบาท องค์ชาย ข้าสืบทอดกิจการตีเหล็กของท่านพ่อ มันผิดหรืออย่างไรเพคะ บางทีข้าก็ไม่ควรที่จะเรียนอะไรเลย ข้าควรจะทำตัวดีๆ แล้วเผย แล้วหาผัวออกเรือนไปซะ ตั้งแต่ข้าเกิดมาชีวิตข้าก็ถูกกำหนดไว้แล้ว เมื่อก่อนข้าเป็นองค์รัชทายาท ต่อไปก็ยังต้องเป็นองค์รัชทายาท ข้าไม่มีทางเป็นลูกสาวของฮ่องเต้หรอก ซื้อ ข้าจะต้องทำลายกรงที่ขังเจ้าเอาไว้เพื่อให้เจ้า องค์ชาย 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 เมื่อครู่ท่านทรงเหม่อลอย ไม่มีอะไร ข้าเพียงแค่คิดถึงคนคนหนึ่ง คนที่องค์ชายรักหรือเพคะ เจ้ากล้ามากที่เข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของข้า ข้าขอโทษ ข้าจะไม่พูดอีก เพคะ ช่างเถอะ ข้าไม่ถือโทษโกรธเจ้า สำหรับคำถามที่เจ้าถาม คนโบราณเคารพคนเก่งและเรียนรู้มาตลอด การที่เจ้าได้รับมรดกและเรียนรู้ทักษะที่ยอดเยี่ยมและไม่สามารถถูกแทนที่ได้ แล้วจะผิดได้อย่างไร ขอบพระทัยเพคะ องค์ชาย ต่อไปหากองค์ชายมีเรื่องอะไรที่ต้องการให้ข้ารับใช้ ข้ายอมทำทั้งนั้น หากให้เจ้าเป็นคนรับใช้ข้าเป็นการเสียของเป็นอย่างมาก เจ้ามีสถานที่ ข้ามีสถานที่หนึ่ง เจ้าไปกับข้าเถอะ เพคะ ตำหนักตะวันออก ฝ่าบาท ฝ่าบาทเพคะ องค์ชายเสด็จมาเพคะ จะรีบร้อนอะไร กลัวองค์ชายขนาดนั้นเลยหรือ ไม่ใช่เพคะ องค์ชายตรัสว่าจะให้ของขวัญกับฝ่าบาท ไม่รู้ว่ามีแผนการอะไร ทำไมข้าต้องรับของขวัญจากองค์ชายด้วย องค์รัชทายาท ไม่ได้เจอกันนานเลยนะพะยะค่ะ ฝ่าบาททรงคิดถึงข้าหรือไม่ นี่คือซูเสี่ยวเสี่ยวนางเป็นลูกสาวของช่างตีเหล็ก นางได้รับคำชื่นชมจากฮ่องเต้เกี่ยวกับความสามารถการตีดาบของนาง คารวะองค์รัชทายาท ท่านพ่อคิดมาเสมอว่าผู้หญิงนั้นไร้ประโยชน์แต่กลับชื่นชมดาบที่สตรีเป็นคนทำหรือ มู่หลงอยู่ ทำอะไรลงไป ซื้อ คนที่มีความสามารถเช่นนี้ข้ามอบให้ท่านเป็นของขวัญ ท่านสามารถให้นางรับใช้เจ้าได้เลย คนคนนี้ข้าไม่กล้ารับ องค์ชายพานางกลับไปเถอะ องค์รัชทายาทไม่ต้องการข้าจะทำอย่างไรดี ทำตามแผน เข้าใจแล้วเพคะ ข้าสูญเสียท่านพ่อไปแล้ว ตอนนี้ข้าศรัทธาเพียงองค์รัชทายาทเพียงคนเดียว ข้าอยากจะอยู่ข้างกายพระองค์ ขอร้องพระองค์ทรงรับข้าไว้ด้วยเถอะ แย่แล้ว